ใหม่ สีรองพื้นกันสนิมเทานิปปอนเพนต์ เกรย์ ไพรเมอร์ สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับพบกับโดนัทนะครับ แล้วก็พี่บิวตี้จากแบรนด์นิปปอนเพนต์นะครับ มีพี่ๆช่างเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าแบรนด์นิปปอนเพนต์เนี่ยมีสีรองพื้นกันสนิมบ้างไหมครับ ที่ทนแดดทนฝน แล้วก็ทาแล้วเนี่ยไม่ทำให้หลุดร่อนง่ายครับ เพราะว่างานเหล็กเนี่ยถ้าเกิดเกิดสนิมขึ้นมาเนี่ยเรียกได้ว่าจบเลยครับ พอจะแนะนำได้ไหมครับว่าควรจะเป็นสินค้าตัวไหนได้บ้างครับ
ค่ะได้เลยค่ะก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ นิปปอนเพนต์ เกรย์ ไพรเมอร์ ค่ะ เป็นสีรองพื้นเทาเกรดพรีเมียมนะคะตัวนี้ผสมผง ซิงค์ฟอสเฟตช่วยกันสนิมได้จริงๆค่ะตัวนี้
และตัวซิงค์ฟอสเฟตเนี่ยมันดียังไงครับ
ตัวซิงค์ฟอสเฟตนะคะเป็นส่วนผสมที่ช่วยป้องกันการเกิดสนิมค่ะแล้วก็ป้องกันการกัดกร่อนรวมถึงช่วยเสริมการยึดเกาะของพื้นผิวโลหะและเหล็กค่ะ เป็นตัวพรีเมียมเลยตัวนี้
ครับผมตัวนี้ก็คือใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยโอเคครับแล้วตัวนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนการทายากหรือว่าง่ายยังไงบ้างครับ
ภายนอกค่ะ ก็แค่ขัดสนิมเดิมนะคะหรือสีเก่าออกให้หมดค่ะแล้วก็เช็ดด้วยทินเนอร์ค่ะแล้วก็ทาได้เลยค่ะตัวนี้
และถ้าเกิดเป็นการทาสีทับหน้าล่ะครับการทาสีทับหน้าเนี่ยควรจะเป็นสีทับหน้าตัวไหนครับพอจะแนะนำได้ไหมครับ
ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ Nippon Paint Modelex นะคะตัวนี้จะเป็นสีน้ำมันเกรดพรีเมียม ทาเหล็กกับไม้ได้
ก็คือทาทั้งเหล็กทั้งไม้นะครับเป็นสีน้ำมันเกรดพรีเมียมเป็นสีทับหน้าที่สามารถทาต่องานจากตัว
ค่ะ
เกรย์ ไพรเมอร์ ได้นั่นเองครับก็น่าจะถูกใจพี่ๆช่างหลายๆคนนะครับก็ถ้าพี่ๆช่างนะครับถามเข้ามาว่าแบรนด์นิปปอนเพนต์เนี่ยมีสีรองพื้นกันสนิมเทาบ้างไหมครับก็ตอบได้เลยครับว่ามีครับนั่นก็คือนิปปอนเพนต์ เกรย์ ไพรเมอร์ นั่นเองครับก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อแล้วก็สอบถามได้ที่ HomepaintOutlet ทุกสาขาเลยครับสำหรับวันนี้นะครับโดนัทนะครับแล้วก็พี่บิวตี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆ กับร้านสีอันดับหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลย